อ้าวร้านโกแบงค์สวัสดีค่ะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวฉันจะใหม่
<laughs> ร้านโกแบงค์นะคะ วันนี้มีงานบุญค่ะ เจ๊ขาวกับก๋วยเตี๋ยวของเขาค่ะ วันนี้เจ๊ขาวทำก๋วยเตี๋ยวมานะคะก๋วยเตี๋ยวมาทำบุญ ผลไม้
เกิดตามแม่น้ำ
อันนี้แปดน้อยไฟทะลุกับเพื่อนของเขาอ้อกัลยาณมิตรค่ะ อันนี้ อันนี้เจ๊อ้อยกับหลวงพ่อที่เขาอุปถากอยู่นะคะ ค่ะ และอันนั้นหลวงพ่อจำรัดค่ะ หลวงพ่อจำรัด วัดเจริญสมณกิจวัดหลังศาลนะคะ และอันนี้พี่ป้อมค่ะ